เปิดโพสต์ตัวแม่ฝรั่งเศสถึงลุคชมแฟชั่นวีคที่โลกสะเทือนของลิซ่าBlackPink ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่าBlackPink เดินทางไปชมแฟชั่นโชว์ในฐานะโกลบอลแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเซลีน ด้วยลุคสุดเปรี้ยว ใส่บราและกางเกงขาสั้นคลุมด้วยเสื้อขนนกฟอร์โทนสีดำ และกระเป๋าลายเสือสีทอง งานนี้สวยแซ่บโดดเด่นฟาดมงจนแฟนๆ ต้องกรี๊ด พาเอาแฮชแท็กลิซ่าเซลีนวินเทอร์ 2023 ลิซ่าเซลีน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปทั่วโลก แม้แต่บรรณาธิการบริหารของ GQ ฝรั่งเศสยังต้องขอลงรูปลิซ่าพร้อมเรียกว่าเจ้าแม่โซลเอาท์ โดยแคปชั่นระบุว่าเป็นที่รู้จักกันในนามเจ้าแม่โซลเอาท์ ผู้ช่วยให้เซลีนกลับมาเป็นที่ต้องการอีกครั้ง